ดูสิคะ ยังไง MILIN meow meow Channel สวัสดีค่ะพบกับมิลินอีกแล้ววันนี้มิลินจะมาบอกว่า กิ้งก่าต่อสู้กันค่ะไปดูกันเลย Action ไม่มีใครยอมลงแพ้เลยค่ะเพื่อนๆมีทีมแดงทีมเขียวนะคะ ยังเหลือน้ำเดือดมากนะคะ เพื่อนๆลองดูนะคะ ตอนนี้เขาคงร้อนเหนื่อยอยู่นะคะเพื่อนๆดูสิคะ ยังไง
Nope.
ไม่มีใครบาดเจ็บเลยนะคะเพื่อนๆก็ต่อสู้เล่นๆกันเฉยๆก็ แค่นิ่งๆแล้วก็ไปนู่นแล้วนะคะตกต้นไม้ไปแล้ว เราต้องคุยอะไรกันดีๆเราเป็นคนเราไม่ใช่กิ้งก่า ขอจบการรายงานกันแค่นี้นะคะเพื่อนๆก็ไม่มีใครบาดเจ็บนะคะก็ ไม่มีใครบาดเจ็บ เขาคงไปรักษาตัวเองกันก่อนเลือดเอาได้ไหลก็ไม่เป็นไรนะคะบายค่ะสวัสดีค่ะชมลิมีเมียว บาย